ปิดตำนานสาวจันกั้งโกบ พรศักดิ์ส่องแสง เสียชีวิตแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องอาคารสุขาวดี โรงพยาบาลหนองบัวลำพู ลูกสาว ลูกชาย และญาติพี่น้อง ได้นำร่างของนายบุญเสา ประจันตเสน หรือพรศักดิ์ส่องแสง อายุ หกสิบ ปี ที่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูกลับบ้าน โดยเมื่อช่วงหัวค่ำเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา นายพรศักดิ์ส่องแสงได้มีอาการวูบในห้องน้ำ และญาติพี่น้องได้ส่งตัวไปยังห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลหนองบัวลำพู ทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตจนสุดความสามารถ แต่ก็สุดยื้อต่อมาพรศักดิ์ส่องแสงได้เสียชีวิตลงในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที และถูกนำร่างมาไว้ที่ห้องสุขาวดี ต่อมาได้มีลูกสาวลูกชายและญาติพี่น้องได้นำร่างของพรศักดิ์ส่องแสงใส่ในโลงศพขึ้นรถกลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านขาม ตำบลบ้านขาม อำเภอเมืองหนองบัวลำพู ซึ่งสาเหตุของการเสียชีวิตในครั้งนี้เกิดจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน นายสุรชัยจันทิมาธรหรือ หงาคาราวาน ศิลปินแห่งชาติ โพสต์ข้อความไว้อาลัยบนเฟซบุ๊กว่า ข่าวสะเทือนใจสะเทือนวงการ ขอแสดงความไว้อาลัยแด่น้องชายผู้ยิ่งใหญ่ แห่งวงการลูกทุ่งไทย พรศักดิ์ส่องแสง ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร เราเคยทัวร์ด้วยกันที่ญี่ปุ่น และมีสัมพันธ์อันดียิ่งตลอดมา ไปดีนะ คอยมักเจ้าหลายพร นอกจากนี้แฟนเพลงแฟนคลับนักร้อง หมอลำ ต่างร่วมโพสต์ไว้อาลัยอย่างล้นหลาม สำหรับประวัติของพรศักดิ์ส่องแสง เป็นนักร้องลูกทุ่งและหมอลำ เจ้าของฉายาไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังมากในประเทศไทย เป็นนักร้องเพลงหมอลำคนแรกๆที่ออกตระเวนแสดงคอนเสิร์ตในต่างประเทศ ชื่อจริงว่านายบุญเสาประจันตเสนชื่อเล่นว่าศักดิ์ พื้นเพเดิมเป็นคนบ้านหนองขาม ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น พ่อแม่พาย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ บ้านหนองย่าลังกา ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และเรียนต่อจนสำเร็จการศึกษาชั้นป หก จากการศึกษานอกโรงเรียน เป็นบุตรคนที่สองจากจำนวนพี่น้อง หก คน สำหรับชีวิตครอบครัวนั้น พรศักดิ์ส่องแสงได้สมรสกับนางจุลาวันประจันตเสน ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านขาม ตำบลบ้านขาม อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู มีบุตรสามคน เป็นผู้หญิงสองคนและผู้ชายหนึ่งคน ในส่วนเส้นทางสายเพลง เริ่มต้นจากได้มีโอกาสไปอยู่วงดนตรีของครูคำหอม ซึ่งเป็นนักจัดรายการยอดนิยมที่เมืองอุดรธานี ครูคำหอมทำนักร้องลูกทุ่งหมอลำเพื่อเดินสาย มีอยู่ช่วงหนึ่ง ครูคำหอมทำวงหมอลำชื่อลูกทุ่งดาวสวรรค์ ประกาศหาทีมงานนักร้องนักลำหางเครื่องคอนวอย หนุ่มบุญเสาซึ่งเป็นหนุ่มลูกชาวไร่ชาวนา อยากเปิดหูเปิดตาออกท่องเที่ยว จึงไปสมัครเป็นคอนวอย รับหน้าที่ยกฉากเก็บฉากแบกลำโพงตั้งเวที ใช้แรงงานในวงดนตรี โดยไม่ได้คาดว่าจะได้เป็นนักร้อง แม้โดยพื้นฐานเป็นคนชอบร้องลำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ตาม เป็นคอนวอยได้ราวๆสองปีก็ได้มีโอกาสร้องเพลงก่อนหมอลำเปิดการแสดง โดยร้องเพลงในแนวของอาจารย์เทพพรเพชรอุบล ได้ร้องวันละสองเพลง เช่นเพลงอีสานบ้านเฮา นัดวันให้น้องรอ ครูคำหอมเห็นแววจึง ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เลยลองให้อัดแผ่น โดยอัดลำล่องในชุดเสือสำนึกบาป เมื่อนำไปเปิดในรายการวิทยุปรากฏว่าผู้ฟังชอบติดใจกันมาก จากนั้นมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เลยได้รับโอกาสให้ลองอัดเพลงดูบ้าง คือชุดหนุ่มนานครพนม พอบันทึกเสียงเสร็จก็ถึงกำหนดเกณฑ์ทหาร จับได้ใบแดงต้องไปรับใช้ชาติเป็นทหาร อยู่ค่ายประจักษ์ศิลปาคม อุดรธานี ระหว่างที่เป็นทหารสองปีนั้น เพลงที่อัดไว้ชุดหนุ่มนานครพนมก็ดังเป็นพลุแตก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อัดเพลงชุดลอยแพก็ดังเปรี้ยงอีกระลอก ที่พีคสุดๆคือชุดสาวจันกั้งโกบที่สร้างตำนานทำให้หมอลำได้รับความนิยมเป็นที่รู้จักมากที่สุดในวงการหมอลำที่ผ่านมา คือดังชนิดที่แม้แต่คนไม่เคยชอบฟังหมอลำก็ยังเทใจให้งานชุดนี้ คนใต้คนเหนือก่อนหน้านั้นยังไม่ยอมรับหมอลำ แต่ลำเต้ยชุดสาวจันกั้งโกบที่ดังทั่วประเทศทำให้คนทุกภาคหันมาชื่นชอบหมอลำและรอดูวงดนตรีของพรศักดิ์ส่องแสงทำให้ฝรั่งเต้นตามได้ โด่งดังถล่มทลายจนได้ร่วมคอนเสิร์ตสองคนสองคมกับเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตซุปเปอร์สตาร์บนเวทีเวโลโดมหัวหมากเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ นอกจากนี้ด้านเสียงลำยังมีลำแพนคนไกลบ้านหัวอกชาวนาลำเพลินหนุ่มนานอนหนาวซาหลงบ้างที่ได้รับการตอบรับจากคอหมอลำเป็นอย่างดี รวมๆแล้วออกอัลบั้มต่อเนื่องประมาณ สี่สิบ ชุด มีชื่อเสียงสูงสุดในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ เคยทำวงดนตรีชื่อแชมป์อีสานหลายปีภายใต้การดูแลของครูคำหอม แต่หลังจากท่านเสียชีวิตแล้วลองทำเองไม่นานก็ปิดตัวลงหันมารับงานร้องเพลงแบบอิสระนอกจากงานร้องเพลงแล้วพรศักดิ์ส่องแสงมีอาชีพทำนาอยู่แบบติดดินพอเพียงรักอิสระมีคติในการทำงานว่าซื่อสัตย์ตรงต่อเวลาและหน้าที่มีความรับผิดชอบมักไปรอก่อนถึงเวลาร้องเพลงสองชั่วโมงแทบทุกครั้ง พรศักดิ์ส่องแสงถือได้ว่าเป็นนักร้องสุดยอดกตัญญูผู้หนึ่งเพราะสังกัดค่ายเพลงเดียวตลอดชีวิตคือค่ายเสียงสยามตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนเสียชีวิตแม้ไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นเพียงแต่เอาใจวัดกันแม้ว่าช่วงฮอตฮอตจะมีค่ายเพลงใหญ่ๆหลายค่ายมาทาบทามให้ไปอยู่ด้วยคือถ้าผละจากค่ายเก่าไปมีเงินล้านรออยู่แล้วเหนาะๆแต่ก็ปฏิเสธไปหลายรายแสดงถึงความภักดีถึงความซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณได้เป็นอย่างดีชีวิตของพรศักดิ์เคยถูกถ่ายทอดเป็นส่วนหนึ่งของหนังสารคดีเสือร้องไห้ของสันติแต้พานิชซึ่งเป็นหนึ่งในสารคดีที่พูดถึงคนอีสานได้ดีที่สุดเกียรติประวัติและรางวัลที่เคยได้รับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พรศักดิ์ส่องแสงได้รับรางวัลพระราชทานลูกทุ่งกึ่งศตวรรษจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับรางวัลมาลัยทองนักร้องยอดนิยมและได้รับพระราชทานศิลปศาสตร์บัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาดนตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับการยกย่องเชิดชูเป็นศิลปินมรดกอีสาน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาขาศิลปะการแสดงประเภทลูกทุ่งหมอลำ จากศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลสิงหราช สาขาศิลปะการแสดงจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม Huadee Channel ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวญาติมิตรของอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงและขอแสดงความคารวะ และอาลัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ